ท่านเนี่ยเคยสู้ถึงประชิดตัวแล้วท่านฆ่าแขกเพราะจำเป็น
ครับ ตอนนั้นเห็นบอกว่าไปพร้อมกับรัชกาลรัชกาลที่6เห็นบอกมีเรื่องไม่เข้าใจกันอันนี้พอเล่าได้ไหมครับคุณชายว่าเรื่องอะไร
แล้วกันผมก็กลิ้วหาว่าเสด็จกรมปกครองลูกน้องไม่ดีให้พูดอย่างนี้ก็เลยระแวงอยู่แล้วก็ปลดออก
ครับ มีข่าวลือว่าเสด็จในกรมจะ ปฏิวัติอะไร
จากกรมหลวงชุมพรนี่เหมาะที่สุดท่านก็เลยรับอาสาไปซื้อไปเลือกเรือไปพูดกับตัน
ครับ อันนี้ถือเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะหลาย
ยิ่งใหญ่เพราะทหารฮึกเหิมอยากจะไปรบกัน
ฮะ ฮะ
ที่สัตหีบตอนแรกๆนักเรียนในเรือตายไปหลายคนก็ยิงกันก็นอนในข้างศพอะไรเงี้ยเหม็น
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน .com หรือเข้าไปที่ Line @บางอ้อหรือ QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ คุณชายครับเอาละครับเล่าย้อนไปจนถึงว่าตอนที่เสด็จในกรมนะฮะไปร่ำเรียนหนังสือที่ต่างประเทศเนี่ยเพราะตอนนั้นเนี่ย เรียกว่าทัพเรืออังกฤษเนี่ยถือเป็นทัพเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็ถือว่าการที่เสด็จในกรมนะครับได้เข้าไปร่ำเรียนแล้วก็ศึกษาวิชานักเรียนในเรือที่นั่นเนี่ยก็เป็นสุดยอดของทั้งโลก
เรียนโรงเรียน เขาเรียกอะไร prep school อะไรเนี่ย
ครับ
ท่านก็เป็นหัวหน้าห้องนะแปลว่าหัวหน้าห้องนี่ต้องเก่งกีฬาแล้วก็เรียนเก่ง
ครับคือจะกลับ
ท่านสอบได้ดีนะ
ฮะ
ท่านบอกจะได้ นำหน้าเขาอะแต่วิชาที่ท่านอ่อนสุดก็เป็นภาษาเนี่ยฝรั่งเศส อย่างอื่นเก่งหมด
ครับ
แล้วก็ไปรบด้วยนะไปรบ
และเห็น ไปรบด้วย
ท่านไปรบ
ในตอนที่เป็นนักเรียนในเรือนะพออังกฤษเนี่ยเกิดมี สงครามท่านก็ไปร่วมรบด้วย
ไปร่วมแล้วตอนฝึกอยู่ที่เรือรีเวนจ์
ครับ
ก็ไม่มี สงคราม
ก็คือว่าตอนนั้นอังกฤษน่าจะมีศึกกับทางประเทศไหนในยุโรป
เมืองขึ้นตุรกีอ่ะ
ครับครับ
แล้วก็บอกก็ยิงกันก็นอนในข้างศพอะไรเงี้ยเหม็น
อื
ศพใหม่ๆก็ยังเหม็นเพราะมันโดนยิงตัดกระเพาะท่านเล่าให้ลูกศิษย์ท่านฟังนะพญาหารกลางสมุทร
อ๋อนะครับ
ที่ฝึกเป็นเรือเนี่ยครีตเกาะครีตนี่แหละเทอร์กี
เกาะนี่นะฮะที่ไปอยู่ใต้ตุรกีลงมาจากประเทศกรีซหน่อยหนึ่งอยู่กลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ครับ
ที่บอกว่าไปอยู่กับศพอะไรตรงเกาะนี้ไหมฮะ
ใช่ใช่ท่านไปรบ3 เดือน
ครับ
แล้วมีเรื่องลึกไปกว่านั้นอีกว่าท่านเนี่ยเคยสู้ถึงประชิดตัวแล้วท่านฆ่าแขกเพราะจำเป็น
ครับ แขกก็คือ
แขกนี่คือพวกตุรกีหรือพวกเทิร์กอะไรเนี่ย
ครับก็เป็นศัตรูกับกองทัพอังกฤษในตอนนั้นนะ
แล้ว ตอนนั้นเพราะมันช่วยไม่ได้แล้วท่าน
ครับ
อันนี้บางทีเป็นเรื่องเล่าฝรั่งบางคนหาว่าไม่จริงแต่ความจริงๆเพราะว่า
ครับ
ลูกสาวท่าน หญิงจารุภัตราเล่าเวลาท่านประชวรหนักอะไรนะจะนึกยังเห็นภาพนั้นอยู่
ครับ อ๋อเหรอฮะโอ้เนอะแสดงว่า
ไม่รู้ท่านฆ่าด้วยมีดหรือปืนพกไม่รู้ <laughs> ไม่เล่าแค่นั้นนะ
ท่านก็ไม่ได้เล่าแต่เล่าว่า ท่านฆ่าแขกไปตอนนั้นจะเป็นนักเรียนในเรืออยู่เลยนะ
นักเรียนทำการในเรือในเรือฝึกบนเรือรบ
นะครับ ครับ
และพอฝึกจบนี่ก็จะกลับอังกฤษเพื่อเรียนต่อ
ครับ
ในวิทยาลัยทหารเรือ Greenwich Naval College
เห็นบอกว่ากว่าจะเข้าได้นี่โอ้โหทำจดหมายอะไรกันวุ่นวายจากรัฐบาลไทยอะไรส่งไป
ใช่ใช่ เพราะว่ามันไม่ให้ต่างชาติเข้าต้องวิ่งเต้นจนกระทั่งสอบเทียบ
ครับ
แข่งกับพวกที่จบจากนักเรียนในเรือเนี่ยสอบแข่งกับมันสอบได้แล้วถึงจะไปวิทยาลัยเนี่ยกรีนิช
ครับ ครับ ที่คุณชายเขียนในหนังสือนะที่บอกเขียนจดหมายกลับมาเล่าให้เสด็จพ่อหรือว่าล้นเกล้ารัชกาลที่5ฟังว่า
ใช่เลย
จะต้องทำอย่างไรเดี๋ยวให้คุณชายเล่าฮะ
นี่เรื่องเสด็จในกรมที่ลายพระหัตถ์ตอนเรียนอยู่ที่โน่น ผมอยากให้ถ้าคนสนใจศึกษาลายพระหัตถ์พระองค์ที่เขียนบรรยายการศึกษาของพระองค์ที่นั่นเนี่ยหาไม่อีกไม่ได้
ครับก็จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้เหมือนกัน
อยู่ในหนังสือเล่มนี้
โอ้เล่มนี้ผมจะมีโอกาสได้ไปไหมฮะ
เดี๋ยวผมจะให้ไงให้เอามาให้คุณอันนี้ให้ได้
โอเคครับครับขอบคุณครับเพราะว่า
เดี๋ยวต้องเขียนให้ไม่ได้ไหม
จะเป็นข้อมูลนะฮะ
เนี่ยเขียนจากเรือรบ Revenge
เมดิเตอร์เรเนียน
จากเมดิเตอร์เรเนียน
ใน ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
HM
1898 December
1898นี่กี่ปีแล้ว
โอ้โหตอนนี้2022
โอเคเขียนถึงว่าเราห้านี่ภาษาอังกฤษหมด
ครับ ครับ
ท่านอาจจะลืมภาษาไทยหรือไม่เก่งภาษาไทย
จริงๆเสด็จในกรมท่านเขียนกลับมาหาเสด็จพ่อนะฮะเรื่องราวตอนที่ไปศึกษาโรงเรียนในเรือที่ประเทศอังกฤษถึงความยากลำบากนะก็เขียนเหมือนนะครับ
เขียนรายงานน่ะรายงาน
เขียนรายงานด้วยว่าไปเรียนเป็นยังไงบ้างได้เรียนรู้อะไรบ้างอะไร
ในนี้มีประวัติหมดนะ
ครับ
บันทึกหมดแล้วก็ท่านฝึกอยู่บนเรือใบแล้วก็มีข่าวว่าอังกฤษจะเรียกตัวไปให้เรืออะไรมาตาม
ฮะ ฮะ
แต่โชคไม่ดีเรือตามไม่เจอแล้วเราก็ไม่มีลมพาเราที่จะไปที่นั่น ในนั้นนะมีอ่านสนุกดีนะผมชอบนะแต่คนอื่นเขาจะชอบป่ะก็ไม่รู้
คือท่านไม่สามารถมีลมที่จะพาไปตรงนั้นได้แต่จริงๆมันไกลมากมันคงไปไม่ได้ถูกไหมฮะ
ไม่มีลมที่จะพาเราไปถึงที่นั้นแต่ทหารฮึกเหิมอยากจะไปรบกัน
ฮะ ฮะฮะฮะ ครับ
พอฝึกบนเรือเสร็จนี่กลับมาเรียนในห้องวิทยาลัยเนี่ยกรีนิชแล้วตอนกลับที่ท่านเล่าว่าเจอพายุไม่นอน3
ครับ
วัน 3 คืน
ท่านเขียนเล่าให้กับเสด็จพ่อร.5ฟังว่าท่านเจอพายุ
นี่ เขียนเลยเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ
เรื่องราวนี้ตอนที่ไปเนี่ยเห็นบอกว่าท่านได้เป็น second navigator ก็เหมือนเป็นผู้นำทางนะ
Navigator คนที่สองมือสอง
คนที่สองนะมือสองนะ
มีสองคน
โหที่ท่านจะเป็นนักเรียนในเรืออยู่เลย
โอ้ท่านเก่งนะเพราะว่าเป็นนักเรียนแล้วตัวเล็กๆแล้ว
ฮะ
ในเรือมันก็ต้องมีเยอะนะ70 80หรือ100คนนะ
ใช่ครับ
เรือชื่อเรนโบว์
ก็แสดงว่าฝรั่งเขาต้องยอมรับ
ก็ยอมรับท่าน
ยอมรับท่านเลยล่ะฮะ
Second Navigator วันเว้นวันกับ First Navigator ไม่ได้นอน3 วัน 3 คืนเนี่ยในเรือในทะเล
โอ้แล้วคลื่นลมแรง
เรือที่เรนโบว์เรือโครง เอียงข้าง 45 องศาท่านพูดจบกับว่านึกจะได้พูดอำลากับแผ่นดินแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> คือหมาย ถึงว่า
almost say goodbye to the land อะไรเงี้ย
นั่นก็คือเรื่องราวนะฮะตอนที่เรียนอยู่ที่อังกฤษนะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นภาพนะครับว่าเสด็จในกรมเนี่ย
เรื่องอะไร แล้วก็ มีอีกตอนอย่างเราบอกท่านมีปรารถนาอย่างแรงก็มากลับมาทำงานให้ทหารเรือ
ครับ
ไทยนะก็คิดว่า ถ้ารัชกาลที่5ยังเห็นว่าท่านมีความรู้พอท่านจะข้ามไปเรียนอเมริกาก็ได้มีเขียนไว้นะ
ครับ อ๋อเหรอฮะ
แต่แค่คิดว่าท่านมีความรู้พอแล้วท่านบอกว่าเวลาท่านฝึกเนี่ยอยู่คนเดียวบนเรือโดยไม่มีใครข้างๆไม่มีความสนุกสนานเนี่ยแต่เมื่อนึกถึงที่จะไปกลับงานให้ประเทศสยามแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ทำให้ท่านมุมานะจะทำงานได้อีกโดยที่ไม่ต้องกินอะไรเลยขนาดนั้นนะ
อืม ครับครับ
แต่ว่าท่านตั้งใจมาก
โอ้ตั้งใจมาก
เนี่ยคุณต้องอ่านนะรายละเอียดที่ผมพูดคร่าว
ครับ ครับ โหนี่ถ่ายที่เมืองนอกเลย
ๆนี่ถ่ายเมืองนอก
อ๋อนี่รูปแท้อยู่นี่นะอันนี้ผมเห็นในหนังสือ
เรื่องแท้อยู่อันเนี้ย
นะก็คือรูปจริงๆอยู่ตรงนี้
นี่ ได้
อันนี้ถ่ายที่
แวนได
Queen's Gate Van Dyke เอาละหลังจากที่จบโรงเรียนในเรือเสร็จแล้วก็มารับราชการในกองทัพเรือนะฮะในสมัยนั้นก็เป็นความมุ่งมั่นที่นะเสด็จในกรมได้กลับมาพัฒนาและท่านก็ทำจริงๆนะจนกองทัพเรือไทยเนี่ยโอ้โหเรียกว่า
ครับ ซึ่งยากมากนะครับ
นะ
สมัยนั้นคนไทยไม่นิยมเนี่ยจะมาสอนคนที่ไม่ชอบทางนี้เนี่ย
ครับ
ให้กลับมารักให้มีหลักศักดิ์ศรีเนี่ยยากทีแรกต้องจ้างให้มาเรียน
ครับ กองทัพเรือไทย ครับ
ต้องให้เงิน
ท่านเล่าว่า
จูงใจให้มาเรียน
สมัยแรกอะไรฮะ
สมัยแรกตอนหลังถึง
ครับ
เข้ายาก <laughs> พอสมัยหลังเนี่ยเข้ายากเรียนยาก
ครับ ครับ ครับคุณชายครับแล้วเรื่องราวที่บอกว่าเสด็จในกรมเนี่ยท่านก็ชอบไป เสาะหาสืบหาไอ้ตรงไหนในเมืองหลวงนี่ของเราเนี่ยในกรุงเทพของเราเนี่ยมันมีบ่อนมีโรงฝิ่นนักเลงไปอยู่ตรงไหนท่านจะต้องไปสืบไปหาจนเสด็จพ่อล้นเกล้ารัชกาลที่5เตือนบอกอาภากรอย่าไปที่อย่างนั้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เรื่องจริงไหมฮะ
อันนี้ผมไม่เชื่อนะผมไม่ค่อยเชื่อไม่มีหลักฐานคนนั้น
อ๋อเหรอฮะ
ยิ่งรัชกาลที่5ท่านเสด็จไหนท่านมี
บันทึกหมด
เหมือนแน่นอน อันนี้มันเขียนแต่งก็
เป็นเรื่องเล่า
เรื่องเล่าจริง
เหมือนจะเป็นเรื่องเล่ามากกว่าที่อาจจะไม่ได้มีหลักฐานยืนยันใช่ไหมเพราะผมเคยอ่านมาได้ยินว่าคือเสด็จในกรมเนี่ยท่านชอบไป สนามมวยบ้าง
ไปแอบเดี๋ยวไปสืบเสิร์ฟอะไรเนี่ย
ไปสืบในสนามมวยบ้าง
จริงหรือไม่จริงเราไม่รู้ที่ได้ยินจากคนในวังนี่ไม่มี
ครับแล้ว
เหมือนบางคนเขาบอกเอ๊ะจะไปหรือจริงก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้นี่ท่านเสด็จไปไหนคนในวังก็พูด
ครับ
ไม่จริงไม่จริง
ไม่อันนี้ไม่มีหลักฐานแน่ชัด
ไม่มีหลักฐาน
ครับแล้วเรื่องที่บอกว่าตอนที่ไปอังกฤษนะฮะตอนนั้นเห็นบอกว่าไปพร้อมกับล้นเกล้ารัชกาลที่6
ใช่ครับ
แสดงว่ากับรัชกาลที่6ก็ทรงสนิทสนมกันมาก
สนิทมาก
ตอนหลังเห็นบอกมีเรื่องไม่เข้าใจกันอันนี้พอเล่าได้ไหมครับคุณชายว่าเรื่องอะไร ก็บันทึกในพระประวัติว่ามีเรื่องผิดใจกันเล็กน้อย
ลูกน้องไปทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
คนที่มีเรื่องก็เขียนเล่าไว้เองว่าเขาเป็นนักเรียนในเรือแล้วก็ไปเดินผ่านหน้าวังอยู่แถวสนามหลวงเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไร
ครับ ครับ สราญรม
รัชกาลที่6ที่นั่นแล้วก็
วังสราญรมก็คือวังของล้นเกล้ารัชกาลที่6
ตอนนั้นคงอยู่ที่นั่นแล้วก็
ครับครับ
คงทะเลาะกันอ่ะ
ครับ
เย็นแล้ว
ครับ
ธงชาติลงอะไรแล้ว
ครับ
พอเริ่มเดินต่อนี่มันก็แกล้งแซวอ่ะนับ 1 2 3นี่ก็หาเรื่องตีกันแล้วก็
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรก็กลับไปแต่ตอนหลัง
ครับ
เรื่องมันแดงขึ้นอีกว่าทหารเล็กไปทะเลาะคนอื่นก็ก้างว่าเมื่อก่อนทหารเรือก็ไปทะเลาะก็เลยกลิ้วแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
จะเรียกมาลงโทษหรืออะไรผมไม่แน่ใจแต่เสด็จกรมท่านไม่ส่งไปให้ลงโทษ
ครับ อืมออกจริง
แต่ถ้าสำคัญนะผมว่าถ้าส่งไปลงโทษใครจะนับถือท่าน
ๆครับ
นะเอาตัวรอด
อืม ครับ
สบายนี่ท่าน
ครับ
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันที่ร้านอาหารมีเรื่องอันนี้มีบันทึกเลยว่า นักเรียนในเรือ พูดแค่พูดไม่ดีว่า
ครับ
ได้เงินค้างอะไรเนี่ยเพราะว่าในหลวงกลัวทหารเรืออะไรเงี้ย
ครับ
แล้วกันผมก็กลิ้วหาว่าเสด็จกรม ปกครองลูกน้องไม่ดีให้พูดนี้ก็เลยระแวงอยู่แล้วก็ปลดออก
ครับ อ๋อระแวงนอกจากผิดใจเรื่องมหาดเล็กด้วยแล้วก็มีเรื่องที่บอกมีข่าวลือว่าเสด็จในกรมจะ ปฏิวัติอะไร
จากรัชกาลที่6ก็ระแวงไปหมดนะระแวงพวกพี่น้องว่า
ครับครับแต่จริงๆท่านก็เป็นพี่น้องที่สนิทกันมากนะรักกันเหมือนไปเรียนอังกฤษด้วยกัน
ก็ สนิท แต่ กบฏจริงก็ทหารบก ใช่ไหมรสอะไร131เนี่ย
<laughs> ตอนนั้นเห็นบอกว่าโทมนัสมากแบบรู้สึก เสียพระทัยแล้วท่านก็เลยไปเป็นหมอพร
ท่านเป็นคนอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องหาอะไรทำ
ครับ
เป็นหมอหรือเป็นวาดรูปหรือแต่งเล่นดนตรีหรืออะไร
ครับ ครับนะไปเป็นหมอพรอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็โอ้โห
6 ปีก็ดีนะทำให้มีสีสันขึ้นมีเรื่องหลากหลายขึ้นไม่งั้นก็จืดนะไม่มีแต่ทหารเรือ
ครับ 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 แล้วสุดท้ายแล้วพอท่านเป็นหมอพรท่านก็ศึกษาลึกซึ้งโอ้โหตอนแรกท่านก็เป็นทหารเรืออยู่พอท่านออกจากทหารเรือปั๊บ โอ้โหท่านกลายเป็น
ท่านเรียนจาก
เก่ง เรื่องยา
หมอหลวงชื่อพญา พิษณุประสาทเวชเรียน
ครับ ครับหลวงปู่ศุขด้วยไหมฮะหลวงปู่ศุขท่านก็เก่งเรื่องยาก็น่าจะ
ปู่ศุขก็มีนะตำรายา
ครับ
ทางชัยนาทเขารวบรวมไว้เหมือนกันพวกพระสมัยก่อนเป็นทั้งนั้นเป็นหมอ
ครับ
มันต้องเป็นทุกอย่าง
ครับ
หลวงพ่อพลิ้งก็เป็นหมอยา
ครับครับ
พ่อสุขก็เป็น
ก็คงจะผสมผสานกันนะฮะ จากหลากหลายที่แล้วท่านก็ทำมาเป็นตำรับของท่านแล้วท่านก็รวบรวมและตำราของหมอพรก็ได้รับการยอมรับจากการแพทย์แผนไทยในปัจจุบันนะครับว่าโหท่านศึกษาได้ลึกซึ้งมากแล้วสิ่งที่ท่านทำเนี่ยละเอียดละออแล้วท่านวาดรูปประกอบไว้สวยมาก
ครับ ครับท่านหญิงเลิงก็เล่าว่าท่านช่วยวาดด้วย
นะ
วาดเรื่องครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยจนปัจจุบันนี้ก็เป็นตำราที่แพทย์แผนไทยก็ยังใช้กันอยู่
เอ๊ะ ก็อย่างที่ท่านว่าจะทำสิ่งไรควรทำจริงเนี่ย
เวลาเสด็จในกรมทำอะไรก็ทำจริงๆ
ที่เห็นนี่เขียนสวยงามแล้วก็เขียนบอกมีเล่มสองต่อไปแต่ผมสงสัยว่าเล่มสองนี่จะมีไม่มีไม่รู้เพราะพอเสร็จจากนี้ท่านก็กลับเข้ารับราชการไปเลย
ครับ ครับแล้วตอนเป็นหมอพรเนี่ยเห็นบอกว่าไปรักษาชาวบ้านเนี่ยก็รักษา ฟรี แล้วก็ไปช่วยเหลือคนที่เขา
ผมก็ไม่แน่ใจนะได้ยินท่านป้าเลิงที่ช่วยรักษาบางทีประทับตราที่ชักรถมันซอ
ลำบาก ครับ ครับ
แล้วจะเก็บเงินก็ไม่ได้เดี๋ยวหาเราหาว่าซ่องตุ๋นผู้คนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรักษาฟรี
อืม ครับ
ท่านเลยเป็นเจ้างานที่ไม่ค่อยมีเงิน จน
อืม
แต่ค่าใช้จ่ายในวังมันคงเยอะนะคนเยอะ
ครับ
เสื้อผ้าพ่อผมเนี่ยท่านป้าเลิงนี่เป็นคนคุมบัญชี
ครับ
จะเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุดต้องมาให้ตรวจก่อนว่าสมควรได้เปลี่ยนได้ยังนะเจ้านายขนาดนั้นนะ
ฮะฮะ
คนนึกว่ารวยเยอะ
ฮะฮะฮะ
ยังต้องระวังเลย
ต้องตรวจก่อนว่าเก่าพอหรือยังสมควรเปลี่ยนหรือยังจะเป็นแบบนั้นนะฮะ
สมควรเปลี่ยนเนี่ย มัธยัสถ์
ครับครับ
ไม่ใช่คนฟุ่มเฟือย
ครับ เพราะท่านก็นะช่วงเป็นหมอพรนั่นก็
6 ปีนี้คง้
โอ
รายได้จากไหนก็ไม่รู้นะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็นั่นก็คือสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเสด็จในกรมหลวงชุมพรนั้นทำสิ่งใดทำจริง
ทำจริง
อันนี้คือช่วงชีวิตที่เป็นหมอพรหรือ
ฮะช่วงเนี้ย
หมอพรใช่ไหมฮะ อันนี้นะท่านผู้ชมนะก็ภาพเนี่ยเราเห็นในหนังสือในอะไรต่างๆแต่ว่าภาพแท้น่าจะเป็นภาพนี้
แทบแท้มีอยู่อันเดียว
โอ้นี่เหมือนท่านอยู่ในห้องทดลองยาอะไรไหมฮะ
ในนี้ผมเห็นเคยเห็นอยู่ 2-3 ชิ้นนะเดี๋ยวอธิบาย
ครับ
อันนี้คือนกกวัก
ครับ
นกกวักท่านสตาฟไว้
ครับ
พ่อผมเคยเล่าว่าท่านเลี้ยงนกกวักแล้วชอบมาจิกท่าน อันนี้พระบรมรูปรัชกาลที่5
ครับ
อย่างอื่นไม่ค่อยเห็นแล้ว
นกกวักเป็นนกกวักที่ท่านเลี้ยงพอตายก็สตาร์ฟไว้
จากสตาร์
ก็จริงๆแล้วอีกหนึ่งบทบาทของท่านที่ท่านชอบศึกษาคือเรื่องของธรรมชาติวิทยาด้วย
ใช่ครับเนี่ยนกกวักท่านสตาฟเองนะ
นะต้นไม้ ครับ
ฝีพระหัตถ์
ฮะ
ทำเป็น
<laughs> นี่คือห้องนี้คืออยู่ในวังนางเลิ้ง
ใช่
ครับ นะครับและสุดท้ายเนี่ยเพราะอะไรจึงได้กลับมารับราชการอีก
กลับมารับราชการนี้ผ่านมา6 ปีท่านคงคลายระแวงไปแล้วเฮ้ยเรื่องนี้คงไม่จริงหรอก
ครับ ครับ ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคนที่มาแทนกรมหลวงชุมพร
ครับ
คือกรมหลวงสิงห์กรมหลวงสิงห์นี่เป็นลูกเขยของกรมพระยาดำรง
ครับ
รัชกาลที่6ก็ไม่ไว้ใจทั้งคู่
ครับ
อาจจะส่วนนี้ส่วนหนึ่งเรียกกรมหลวงชุมพรกลับมา
ครับ ครับ
หลังจากคลายระแวงเลย
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันทหารเรือไม่มีหลัก
ครับ
ลูกศิษย์ท่านพญาหารเนี่ยกราบทูลรัชกาลที่6ว่าทหารบกมีหลักอยู่แล้วกรมหลวงพิษณุโลกทหารเรือไม่มีใครเลย
ครับ อืม
อยากให้เรียกกรมหมื่นชุมพรกลับรัชกาลที่6ก็ ข้าคิดดูก่อนแล้วก็อีกไม่กี่วันก็เรียกกลับ
ครับ
ก็เลยท่านกลับมานี่ท่านเลยรุ่งเลยแล้วก็รัชกาลที่6ท่านจะซื้อเรือพระร่วงอยู่แล้วเรียรายเงินมาแล้วนะก่อนหน้านั้นหลายปี
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีใครที่จะ
ดำเนินการเรื่องนี้ได้
ดำเนินการหรือตัดสินใจจะซื้ออะไรจะซื้อแล้วจะเอามายังไงก็ไม่รู้นะ
ครับ ครับครับ
กรมหลวงชุมพรนี่เหมาะที่สุดท่านก็เลยรับอาสา
อืม
ไปซื้อไปเลือกเรือ
ครับ ทำเรื่องนะเลือกบริษัทเลือกเรือที่เหมาะ
เลือกเรือ เลือกเรือเลื
กับภารกิจในประเทศไทยของกองทัพเรือ
อกอาวุธที่เหมาะควรจะซื้อต่างหากหรืออะไรเนี่ยท่านรู้แล้วก็ท่านมีเพื่อนเนี่ยเพื่อนท่านเขาทงใหญ่แล้ว
ครับ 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 ครับ
ใน ทหารเรืออังกฤษก็ที่ในหนังสือเขียนมีบอกหมดเลยท่านไปพบใครเยี่ยมคำนับใครอะไรที่หนังสือพิมพ์อังกฤษสัมภาษณ์ท่านว่าไงแล้วกลับ
ครับ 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 ไม่มีบุคคลไหนที่มีความรู้ความสามารถ
ไม่ได้เอาเรือกลับมาเองอ่ะ
ที่จะเหมาะสม ครับ
ไม่งั้นซื้อแล้วจะเอากลับมาไง
<laughs> นั่น
จะซื้ออะไรก็ยังไม่รู้ซื้ออะไรที่เหมาะก็ไม่รู้
ใช่ครับ
และสมัยนั้นมันมีเหมือนสมัยนี้นะ
เออ ครับ
บริษัทที่จะเสนอซื้อ
ครับ
เลือกดูเนี่ยบางทีโจมตีไอ้ซื้อเรือพระล่วงทำไมอย่างนั้นอย่างนั้น
ครับครับ
ท่านก็บอก มีฝรั่งเข้ามาแล้วพูดคล้ายๆเขียนเงี้ยเขาบอกเอ้ยถ้าฝรั่งคนนั้นมาอยู่นอนโอเรียนเต็ลไม่กี่วันวิจารณ์ได้งี้ราชนาวีอังกฤษมันคงไม่ให้ปล่อยมาเป็นทหารราชการเนี่ย
ครับ
ท่านตรวจอยู่ไปแล้ว10 ปีท่านรู้อะไรเป็นอะไร
ฮะ
ถ้าพูดมากไปก็เดี๋ยวเสียเรื่องยุทธศาสตร์
อืม ครับ
ท่านก็เลือกเรือเนี่ย
จนสุดท้ายก็ไปซื้อเรือสำเร็จนะเรือหลวงพระร่วงแล้วก็ทำการ
เดินเรือ
บังคับการเดินเรือกลับมาด้วยพระองค์เอง อันนี้ถือเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะหลายคนไม่ทราบว่าโอ้มันไม่ง่าย
เป็นผู้กัปตัน ยิ่งใหญ่เพราะ ง่ายสมัยนั้นยากนะ
โอ้โห100 ปีที่แล้ว
ไอ้เครื่องมืออะไรสมัยนั้นนะจะผ่าน
ครับ ครับ
ที่คุณสัมภาษณ์เอ๊ะไม่ใช่มุ้ยสัมภาษณ์
ท่านอาภากร พลเรือโทอาภากร
เห็นไหมเราพูดเรื่องลำบากใช่ลำบาก
ท่านอธิบายไว้ชัดเจนว่า จริงการเดินเรือมหาสมุทรในช่วงเวลานั้นนะฮะด้วยเทคโนโลยีในอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันต่างไปเยอะแล้วนะฮะปัจจุบันนี้เรามีดาวเทียมมีอะไรเดินเรือแต่สมัยนั้นท่านต้องใช้แผนที่เข็มทิศ
นะใช่ใช่ คือต่อยอดได้เลย
ดูดาว
ดูดาว
<laughs> นะแล้วท่านมาแบบโอ้โห นะฮะคลื่นลมทะเลช่วงอ่าวเอเดนอะไร
ตอน ถ้าที่อ่านในหนังสือโต้ตอบตอนแรกท่านจะไปอเมริกานะ
ครับ
ถ้าไปอเมริการอบโลกเลยจะซื้อเรือพระร่วงแล้วจะไปทางอเมริกาก่อนแล้วกลับ
แล้วพอหลังจากที่ปฏิบัติภารกิจในฐานะเสนาบดีกองทัพเรือแล้วรัชกาลที่6ท่
ท่านหนุนเต็มที่เลยคราวนี้ดีมาก
านประทับใจนะดีแล้วนะฮะดีแล้วโอ้
ดีกันเลยขออะไรก็ได้
รักกันเลยเหมือนเดิม
รักกันเลย
ครับ
ท่านเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดเรือนะ
ครับ ครับ
ท่านยัง มีพระดำริว่ากราบบังคมรัชกาลที่6ว่าต้องเสนาบดีเนี่ยต้องไปดูกิจการที่ต่างประเทศเองจะเรียนหนังสือหรือตำราไม่พอ
ครับ อืม
แสดงว่าต้องรู้จริง
ครับครับ
แล้วมีเรื่องเล่าเนี่ยนะน่าจะจากท่านหญิงเล็กอ่ะ
ครับ
ตอนไป สมัยรัชกาลที่6จอดเรือเทียบท่า
ครับ
จอดเรือรบเทียบท่าลูกศิษย์ท่าน
ครับ ครับ
จอดห่าง ท่านไม่พอพระชายกลิ้วมาเอาปืนพกตีหัว
ตีหัวทหารเรือนะฮะ
ตีไอ้คนที่ผู้บังคับการนะ
ฮะจอดเรือห่าง
รับ ห่างไป
ฮะ
มันตื่นเต้นหรืออะไรพออีกวันนึงตอนนี้มันจอดสนิท
ครับ ครับ
ท่านมาชมมาให้ของให้รางวัลมันให้ปืนพกตีหัวอันนี้ ไม่มีใครเคยเล่าเลยผมไม่รู้จริงหรือจริงแต่ก็เล่าอย่างนี้น่าจะจริงอ่ะ
เออ ครับครับ ครับ ครับ ครับเมื่อวานทำไม่ดีสอนไปแล้วทำไม่ดีดุแล้วก็
ท่าน ดูตีด้วยปืนพกนะ
ตีด้วยปืนนะฮะท่านเนียบมากเสร็จพออีกวันหนึ่งทำได้ดีจอดชิดสวยงาม
ให้รางวัล
ให้ปืนเลย
<laughs> นี่ ที่สำคัญที่สุดคือที่ดินสัตหีบให้เป็นฐานทัพเรืออันนั้นสำคัญ
ครับ อื ม
มาถึงบัดนี้
ปัจจุบันเนอะ
เห็นไหม
ครับ
อู่ตะเภาอู่ทำไมมันจากสมัยนั้นเลย
ครับ
ซึ่งมีผลถึงปัจจุบันเลย
ครับ
ไม่งั้นที่ดินสัตหีบอาจจะเป็นที่รีสอร์ทอะไรก็ได้
ครับ ครับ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 ปัจจุบันนี้เป็นฐานทัพเรือใหญ่นะที่สัตหีบนะ
โอ้ ที่ดินกี่ไร่ผมถามเขายังตอบไม่ถูกเยอะมาก
ครับ โอ้เยอะมากครับใหญ่โตข้างในนั้น
ใหญ่ น่าสำคัญ
ครับ
ที่จะเห็นถึงวันเนี่ยว่า
เป็นยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศไทย
เพราะเป็นอ่าวอะไรเกาะเกิดอะไรปัง
ครับ ครับ ครับ
น้ำลึกพออะไรเงี้ยนะ
ก็มาจากเสด็จในกรมขอล้นเกล้ารัชกาลที่6นะฮะ
ขอพระราชทานที่ดิน
ท่านให้เลย
สำคัญมากนะ
นะเสด็จในกรมท่านก็เป็นคนที่ไปเลือก
โอ้
นะครับแล้วก็ไปดูนะฮะระดับน้ำลึกเท่าไหร่คือยุทธศาสตร์นะว่าถ้าเราประเทศเราโดนลุกลานเนี่ย จุดเนี้ย สำคัญต้องมีฐานทัพเรือใหญ่
สมัยนั้นก็ลำบากนะเป็นป่านะไข้ป่าก็เยอะอะไร
ท่านก็ไปสร้างไปทำไว้
ตอนท่านไปฝึกที่สัตหีบตอนแรกๆนักเรียนในเรือตายไปหลายคนเป็นไข้
ท่านก็เป็นคนไปวางระบบทั้งหมดนะครับ
อันเนี้ย แล้ว 2465
ครับครับ
ตอนเพิ่งสิ้นปีหนึ่ง
ครับ
ก็งานสุดท้าย ข
อันนั้นคืองานสุดท้ายของพระองค์ท่าน
อพระราชทานที่ดินสัตหีบ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ